สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องธรณ์ธันย์ พยากรณ์ที่จะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆว่าเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 เมื่อวานวันที่ 2 ปอนก็ไม่ได้ทำคลิปเลย เดี๋ยวปอนจะทำคลิปนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะมีไลฟ์เกี่ยวกับไลฟ์อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็ โอเค วันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ต้องจุดเทียนแล้วนะคะ 4 พฤษภาคม 2568 จะมีการจุดเทียนนะคะ เป็น ฤกษ์วันเนาะ เป็นวันฉัตรมงคลด้วย แล้วก็เป็นฤกษ์อมฤตโชคชัยโชคนะคะ คือฤกษ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วยังเป็นวันพระอีกด้วย จะได้มีกำลังเนาะ เสริมกำลังที่เรายิ่งเราสวดมนต์ไปด้วยเนี่ย จะได้เสริม พอจะช่วง สองทุ่มครึ่ง ที่มีการสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย ทั่วโลกนะคะ ทั่วโลกที่สวดคาถามหาจักรพรรดิกำลังช่วง สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มเนี่ย จะดีมากๆเลย ถ้าเราอธิษฐานจิตรวมกำลังฝากกระแสไปด้วยนะคะ การสวดคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย คือมันจะดีมากเลิศมาก จักรพรรดิไม่มีอะไร จักรพรรดิมีทุกอย่างนะคะ แล้วก็ เราสามารถฝากกระแสอธิษฐาน ถ้าว่ามันได้ช้ามันก็จะดึงไวขึ้นไปอีก จากเทียนที่อย่างจะดึงคนรักเก่า มันก็จะช่วยดึงไวขึ้น พอ สวดเวลาเนี้ย แล้วฝากกระแส ไปอีกอะ มันก็ยิ่งไวขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้ปอนไม่ได้ วันนี้ปอนก็พักนะ วันที่3ไม่ได้ดูดวงนะคะ วันที่4ปอนก็หยุดนะคะ เพราะว่าปอนวันที่4ปอนก็จะเตรียมตัวเนาะ จะเตรียมตัวที่จะต้องสวดมนต์ ที่จะต้องทำจิตใจให้ โอเคอะไรเงี้ย ปอนก็ จะพัก2วันนะคะ เพราะว่าคิวยาวแน่นเอียดเลยนะคะ มันก็เลยแบบว่า เพื่อประสิทธิภาพในการรวบรวมจิตในการอ่านไพ่พยากรณ์เนาะ จะได้แบบมันไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ โอเค แล้วก็ปอนขอฝากประชาสัมพันธ์ แผ่นเงินแผ่นทองนะคะ เนี่ยชุดละ600บาทนะคะ รวมส่งแล้วนะ เบิกเนตรแล้ว แล้วปอนก็จะแถมสร้อยมือปี่เซียะไปให้นะคะ 1เส้นนะคะ เลือกสีเอา ทุกอย่างคือเบิกเนตรทำพิธีอธิษฐานจิตอะไรไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็แถมให้คาถามหาจักรพรรดินะคะ คาถามหาจักรพรรดิ แล้วก็บทแผ่เมตตาอะไรต่างๆเนาะ ถ้าท่านใดไม่มีบทสวดในดวงใจก็สวดได้ จะได้แบบใช้เวลาไม่นานแป๊บๆเนาะ สวดก่อนไปทำงานหรือสวด หลังทำงานก็ได้ ก่อนนอนก็ได้นะคะ ก็จะรู้สึกว่าชีวิตจะดีขึ้นมากเลย การค้าขายก็จะมีลูกค้าเข้าเนาะ ทำอะไรมันเริ่มปลดล็อกชีวิต ได้ มากขึ้นนะคะ โอเค ขอได้ทุกอย่างนะ แผ่นเงินแผ่นทอง แล้วก็ประชาสัมพันธ์คอร์สนะคะ คอร์ส สอนไพ่เรียนไพ่ยิปซีนอกกรอบ by ปอนนะคะ ก็จะสอนแบบง่ายๆ เอาที่แบบเข้าใจง่ายกระชับ แล้วก็สามารถมาทำนายได้แบบนะ ได้สะดวกเลยนะ ถ้าเกิดคอร์สเล็กปอนก็จะแถมอันนี้ให้ คอร์สเล็กปอนจะแถมสำรับนี้คอร์สเล็ก 720 จะเป็นคลิปกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็ไพ่เล็กสำรับไรเดอร์เวทสำรับเล็กนี่ 1 สำรับนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สใหญ่ 3,210 บาทเนี่ย ปอนก็จะแถมเนี่ยไพ่ไรเดอร์เวทสำรับใหญ่นะ Gold Foil Tarot นะเนี่ยให้นะคะ แล้วก็สวยมาก แล้วกันน้ำได้นะ กันน้ำได้สับดีด้วยนะคะ เนี่ยสวยวิบวับวิบวับนะคะ แล้วก็มีผ้าปูนะ ผ้าปูเนี่ยโอ้สวยมากอุ้ยเปิดมาได้1เหรียญเลยเนี่ย เอารับโชคกับความอุดมสมบูรณ์ไปเลยนะคะเนี่ยโอ้โหเฮงเฮงปังปังกันเลยเนาะเนี่ยปอนก็จะแถมแล้วก็จะมีคู่มือภาษาอังกฤษไปให้ด้วยนะ เล็กๆน้อยๆเนาะในสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ โอเค แล้วก็มีผ้านะ ผ้าปูนะ มีผ้าปูโต๊ะนะที่จะแถมแล้วก็มีคลิปกลุ่มปิดนะ คลิปกลุ่มปิดในชุดเล็ก 720 เนี่ย ปอนก็จะแถมฟรีให้เอาไว้ทบทวนในจะแถมให้ในชุดใหญ่ด้วย แล้วก็เรียนวิดีโอคอลนะคะ ส่วนตัวนะคะ ตัวต่อตัวนะคะประมาณ 8 ครั้งนะ 8 ครั้งในภายใน 1 เดือนนะคะ 3,210 บาท คุ้มมากๆเลย คุ้มมากๆเลยนะคะ ผ้าปูโต๊ะรองไพ่นะคะ ต้นไม้จิตวิญญาณนะ ดีวายนะคะ คือสวยมากนะ 75 คูณ 75 นะคะ เนี่ยนะคะปอนก็จะแถมไปให้นะคะ โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เรามาเริ่มกันเลย สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไร เพราะปอนจะโฆษณา 5 นาทีนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะ เขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะ ตอนนี้ I'm so sorry <laughs> เขาคิดอย่างไรกับคุณ โอ้ Devil เอ้ยเขาคิดถึงคุณอยู่ แล้วเขาแบบบางทีทั้งคิดเรื่องถึงเรื่องบนเตียงด้วยนะ คิดถึงเรื่องบนเตียงของคุณด้วยอ่ะ เออ แสดงคุณก็เลิศป่ะ คุณเลิศป่ะ <laughs> เปิดมาก็ Devil เลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย เพราะมันเป็น Devil แบบเนี้ยโหยหา เดี๋ยวโหยหาอาทรเห็นไหม มันแบบเรื่องแบบความสำรับเนี้ย Devil สำรับเนี้ย สัมผัสทางกายนะ คิดถึงห่วงหาอาทรโดยเฉพาะเรื่องเพศสัมพันธ์อะไรเงี้ย เออ 18 บวก โอ้ หนึ่งเหรียญ บางคนถูกหวยไปแล้วนะเนี่ย เอาจริงๆคุณอาจจะโพสต์ลง Facebook ลง IG อะไรเปล่า ว่าคุณถูกหวยหรือคุณได้รับเงินก้อนใหญ่รับมรดกขายที่ได้อะไรหรือเปล่า คือมันมีการจะได้รับเงินก้อนใหญ่อะ เออ แล้วอีกนัยนึงคือเขาอยากจะ มากลับมาในความสัมพันธ์นะคะเนี่ย Page of Pentacles โอ้ แล้วดูสิ คือเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ คอยดูคอยเช็คดูคุณอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ The Moon เขาคิดถึงคุณมากๆ เมื่อคืนฝันถึงกันไหม มีใครฝันถึงเขาบ้างไหมคะ มันมี ถ้าฝันถึงนะให้รู้ไว้เลยว่าเขาอะ คอย คิด คอยมอง คอยคิดถึงคุณ แล้วก็ มันมีแบบนะ เนี่ย มันก็เลย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ เอาไปฝันถึงกันได้ด้วยนะคะ เมื่อวานเป็น คืนพระจันทร์ยิ้มเนาะ เออ เป็นคืนพระจันทร์ยิ้มที่ว่าอะไรเงี้ย บางทีถ้ามองจันทร์ เขามองจันทร์แล้วเขาคิดถึงคุณ หวั่นวิตกถึงคุณได้นะคะ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands แต่เขาดูแล้วคุณงานยุ่งมากเลยนะ งานยุ่งเยอะแยะมากมายนะช่วงเนี้ย เออ แล้วก็ ยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาหรือพอมันตรงกับ Devil เนี่ย เขาพยายามทำงานนู่นนี่นั่นนะ แต่มันก็ยังคิดถึงคุณ <laughs> มันก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ 2 4 5 โอเค อ๋อ อันนี้ 4 โอ้ ใช่ใช่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ โอ้ แต่เขาไม่มีเงินเลย บางทีบางคนนะ เขาว่าทำงานเยอะแยะมากมาย แต่เงินที่ได้อะไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยเลยนะคะ เออ ไม่เหมือนคุณนะที่ โอ้ยอยากได้เงินสักก้อนจริงๆ อะไรเงี้ย บางคนก็ไม่คุ้มกับค่าเหนื่อยเลยเนาะ Five of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles เนี่ย มันเป็นการเดินทางนะ เป็นการเดินทางที่ เขามองมาอยากจะมายื่นความสัมพันธ์ เพราะมันตรงกับ1เหรียญ แต่ว่า ช้า สังเกตอะ หยิบมาทีไรจะเป็นความสัมพันธ์ที่กลับมาช้า หรือกลับมานะ กลับมาแล้วแต่ไม่เต็มร้อยหรอกใช่ไหม กลับมาแต่ไม่เต็มร้อย ความสัมพันธ์ก็ยังเหนื่อยๆอยู่ไหม เพราะมัน แล้วก็อะไรนะ King of Pentacles King of Pentacles เนี่ย เขามองมา เขาดื่มไวน์ ดื่มเหล้า ดื่มเบียร์อะไรก็ตามเนาะ แล้วเขาก็มองมา มองไกลๆคิดถึงคนคนนั้น ซึ่งมันก็คือคุณนะ คิดตรึกตรองดู อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับเธอจริงๆ อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ ใบแรกก็ Devil แล้วคิดถึงเรื่องบนเตียงด้วยแสดงว่าคุณสวยหล่อขึ้นใช่ไหม คุณดูแซ่บใช่ไหม คุณดูแซ่บขึ้นใช่ไหม Three of Cups แต่ทำยังไงได้ บางทีเขามองเขาส่องดูคุณเนี่ย เขาคิดมากนะ เห็นคุณไปเที่ยวไปเฮฮาปาร์ตี้ดูมีเพื่อนดูมีสังคมนะ แบบเอาเป็นว่าบางคนก็ไป drink ไปดื่มแล้วกัน แต่บางคนก็ไม่ได้ drink ดื่มหรอกนะ คือเอาง่ายๆเหมือนเขาแบบนั่งเหงาๆอยู่คนเดียวอะ คืออยู่แบบดื่มอะไรอยู่ที่บ้านเขาก็ได้เนาะ แล้วก็คิดถึงคุณอย่างเงี้ย ชิลหรือนั่งตากลมดูบรรยากาศอะไรแล้วคิดถึงคุณ แล้วก็เนี่ย บางทีอาจเขาก็ตัวเขานั่นแหละ ไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง เพื่อกลับมาก็ยังคิดถึงคุณ กลับมาก็ยังฝันถึงคุณอยู่ดี ประมาณเนี้ย แล้วสามถ้วยเนี่ย ของสำหรับของปอนอ่ะ ก็มักจะชอบแบบ บางคนก็ไปมีคนอื่นในขณะที่เขาไปเที่ยวไปเจอกันเที่ยวหรือพากันเที่ยวอบายมุขก็ได้นะ Four of Swords เห็นไหม Four of Swords เขาแบบอยากพักผ่อนมากๆ เขาทำงานเหนื่อยมากๆเลยนะ เขาทำงานเหนื่อยมากๆ เขาอยากพักผ่อน ซึ่งที่พัก ปกติอะ บางคนอะ ทำงานกลับมาบ้านก็มีคุณอะคอยดูแลเขา หาน้ำหาอะไรมาให้กินอย่างเงี้ย มาให้ดื่มมาให้หาทำกับข้าวหาอะไรมาให้แบบได้พักผ่อนอะ ตอนเนี้ยเขารู้สึกเวลาหลับพักอะไรเนี่ย เขาก็คิดถึงแต่คุณ ทั้งทำงานทั้งอะไรก็ตามอะ กลับมามีเวลาเสี้ยวนึงก็ยังคิดถึงคุณนะคะ โอ้ Hanged Man คิดถึงมากๆเลย คิดไม่ตกนะในความสัมพันธ์นะคะ บางทีเขาก็คิดว่าคุณไปมีคนอื่นหรือยังนะคะ บางคนดูมีสังคมขึ้นมากนะ เพราะว่าในช่วงก่อนคุณอาจจะทำอะไร ช่วงนี้เขาอาจจะมองว่าคุณเหมือนทำตัวไม่ค่อยว่างอะ แล้วก็ดูแซ่บขึ้นเงี้ย ดูแซ่บสวยหล่อขึ้น แต่ตัวเขานะทำงานมาก็เหมือนไม่ได้ตังค์เลยอะ เหมือนได้ตังค์แต่ว่าไม่พอใช้หนี้ มีกินไปวันๆ ที่ไม่ได้อู้ฟู่อะไรอย่างเงี้ย หมูกระทะ ไปทานทีก็เดือนครั้งอะไรแบบเนี้ย คือแบบไม่ได้มีที่จะอู้ฟู่อะไรอย่างนั้นอะ พอไปทานทีก็ถ่ายรูปลงโซเชียลอวดทีอะไรอย่างเงี้ย ที่เหมือนว่าจะมีเงินอะไรอย่างเงี้ย Justice นะคะ Justice คุณกับเขาอาจจะกำลังทำเรื่องหย่ากันนะ ถ้าเรื่องหย่ากันก็มันตรงกัน1เหรียญนะคะ ก็อาจจะได้เงินจากตรงนี้นะคะ แบ่งสินสมรสอะไรกันก็ได้นะเนี่ย มันตรง Justice แล้วก็1เหรียญนะคะ บางทีก็ อาจจะได้เงินจากมรดกขายที่ขายบ้านได้นะคะ คือคุณจะได้เงินก้อนใหญ่อะที่เขามองมานะ คุณจะได้เงินนะคะ เนี่ย High Priestess นะคะ High Priestess คือต้องบอกว่าคุณดูสวยสง่าลึกลับ เนี่ยเห็นไหมดูผมขาวดำเห็นไหม คุณดูแซ่บอะ แซ่บแบบน่าค้นหา น่าเห็นแล้วถึงเขาถึงได้เดวิลไง เขาถึงได้แบบคิด 18 บวกไปแบบ เพราะมันดูเหมือน อุ๊ย ไม่เหมือนเมียฉันคนเก่าเลย ไม่เหมือนสามีฉันคนเก่าเลย แซ่บซวงนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีออร่านะ เห็นไหมตาที่3ข้างบน เพราะว่าไป ปฏิบัติธรรมถือศีลเข้าธรรมะสวดมนต์ทุกวันได้นะคะ นั่นแหละเขาคิดถึงมากๆเลยนะคะ คิดถึงยิ่งเห็นยิ่งสวย ยิ่งเห็นยิ่งมีออร่า ช่วงนี้คุณอาจจะศึกษาอะไร ศึกษาเรียนรู้อะไรนะคะ ส่วนเขาเนี่ยถึงแม้จะฝันถึงมันตรงกับ The Moon เขาคิดถึงมากๆเลยด้วยอีโก้ของตัวเองด้วยความคิดของตัวเอง กักขังตัวเองไว้แล้วมันตรงกับ3ถ้วย เขาอาจจะมีมือที่3ที่ถูกควบคุมความสัมพันธ์ คอยจับตามอง คอยอะไรเขาอย่างเงี้ย ถูกจับผิดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามือที่3ก็รู้ว่า คนของคุณคิดถึงคุณอย่างนี้ได้นะ Four of Pentacles เนี่ยเขาอยากจะมากอดคุณมากเลย แล้วต้องบอกว่าการจริงๆ อย่างที่ปอนบอกมันตรงกับ9ไม้เท้า เขาทำงานหนักมากๆเลย เขาทำงานหนักมากๆในรูปเนี้ย หามรุ่งหามค่ำ แต่ก็ยังลืมคุณไม่ได้ ยังอยากจะได้กำลังใจจากคุณ เขาทำงานเหนื่อย เขาทำงานหนัก แต่เขามีเงินแค่นี้เหรอ นั่นแหละ มีเงิน แล้วความคิดเขาตอนเนี้ย Hangman ตรงกับ Five of Pentacles ที่แบบเขากังวลเรื่องหนี้สินได้นะคะ เขากังวลเรื่อง เงินทำยังไงจะให้มันได้เยอะกว่านี้ แล้วหันมาทางคุณ คุณดูมีความอู้ฟู่อาฟ้ามากเลยนะคะ รุ่งเรืองขึ้นมากตั้งแต่คุณไม่ได้อยู่กับเขา ไม่ได้มีเขาอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยเขาต้องรัดเข็มขัดหนักมากเลยนะ เขาต้องรัดเข็มขัดหนักมากนะคะ กอดได้แต่กอดเก็บความรู้สึกไว้อย่างเงี้ย อยากจะมาเริ่มต้นใหม่ บางทีมันตรงกับ Five of Pentacles เขาจะหางานใหม่อะไรดี ที่มันจะทำให้ได้เงินได้ทองหายเครียดจากหนี้ เมื่อไหร่ฉันจะหมดหนี้เสียทีนะคะ นั่นแหละ เขาอยากจะแล้วอีกนัยนึงคือกังวลว่าเขาอยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วยเช่นกันบางทีคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่นะคะ ที่แบบว่ากำลังที่จะเริ่มทำดูมีความรุ่งเรืองไปหมดเลยนะคะ เขาก็เครียดว่าถ้าคุณไปสูงกว่าเขาขนาดนั้นเขาคงกลับมาไม่ได้จริงๆ แล้วมันรู้สึกเป็นการขายหน้าไหม ขายหน้าที่แบบว่า เอ้ย คุณไม่มีเขาทำไมมันรุ่งเรืองจังเลยวะ เนี่ย ไม่เหมือนกับที่แบบเฟียสที่แตกกันไปตอนแรกเลย ที่คิดว่าเราจะไปไหนไม่รอดนะคะ ที่คิดว่าคุณจะไปไหนไม่รอดนะคะ เนี่ยมันแตกไปแล้วมันก็เลยตรงกับ Nine of Pentacles อยากกลับมามากแต่ช้ามากๆ เพราะว่าอะไร บางคนก็มีเรื่องหย่า กำลังมีเรื่องหย่าฟ้องร้องทางกฎหมาย หรือบางคนก็ยังมีทะเบียนคากันไว้อยู่ เพราะมันตรงกับ Justice นะคะ Justice แล้วก็1เหรียญ ก็ยังมีความเป็นสามีภรรยากันอยู่ แต่ว่าแตกกันไปแล้ว แยกกันไปแล้วอย่างเงี้ย ได้อยู่นะ มันพลังงานรวมนะ อ่านได้หลายกรณีนะคะ ปอนก็จะอ่านให้มันหลากหลายนะคะ เนี่ย มันแตก มันแยกกันไปแล้วนะคะ แล้วจะมาต่อกันติดได้หรือเปล่านะคะ มันเฟียสอะมันทะเลาะกันไปแล้วนะ เนี่ย Judgment มันเป็นกฎแห่งกรรมกะ กะวะ กะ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  มันเป็นกฎแห่งกรรมนะคะ มันตรงกับ High Priestess ซึ่งเอาง่ายๆ เขาอาจจะไปทำกับคนอื่น แล้วไม่ได้รับผลของกรรม เขาไปคบกับคนอื่น ไม่ใช่ เขาเลิกกับคนอื่น แล้วพอมาคบคุณ เขาก็อาจจะคิดว่าเขายังลืมคนนั้นได้เลย เขายังลืมคนนั้นได้ เขาก็คิดว่าการที่เขาแตกกับคุณไปอ่ะ ออกกับคุณไปน่ะ จบกับคุณไปอ่ะ แล้วไปมีมือที่สามอ่ะ เขาก็คิดว่าเดี๋ยวเขามีมือที่สามเขาก็ต้องลืมคุณได้ แต่ปรากฏว่ามันลืมไม่ได้เพราะมันเป็นอะไร Judgment ตรงกับ High Priestess กฎแห่งกรรมที่เขาไปเอามือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวแตกสลายขาดพังพินครอบครัวพังพินาศนะคะ จึงทำให้เขาได้แต่คิด เขามีแต่หน้าชื่นอกตรมนะคะ แล้วก็ ทำแล้วพอปรากฏว่าเลิกกับคุณไป มันก็ลืมคุณไม่ได้อยู่ดี เพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนที่มีศีลมีธรรม มันก็เลยเกิดกฎแห่งกรรมที่เขาต้องเจอไม่ว่าจะเรื่องเงิน ไม่ว่าจะเรื่องเนี่ย ไปกับมือที่สามก็ยังไม่ได้มีความสุขนะคะ ไม่ได้มีความสุข เพราะว่าอะไร เพราะเขาทำให้คนที่มีศีลมีธรรมอ่ะ เหมือนสร้างกรรมกับคนที่มีศีลมีธรรมอย่างคุณไง นั่นแหละ เขาเลยต้องไปชดใช้กรรมในตรงนั้นนะคะ เนี่ย มันเป็น judgment ที่เขาสามารถออกมาได้แต่เขายังไม่ออก ไม่มีความสุขแต่ก็จะอยู่ อาจจะไหม้มือหน่อยนะ แต่ว่าเขาก็ต้องอยู่ เขาเอาความอีโก้กักขังตัวเองไว้ ไอ้ลำพังการที่มือที่3กักขังความสัมพันธ์น่ะ มันใช้ไม่ได้สำหรับเขาเนี่ย Eight of Pentacles Eight of Swords นะ เขากักขังตัวเอง ด้วยที่ต้องเป็นแบบนั้น เช็คเช่นนั้นว่าทำไมเขาถึงยังอยู่ ก็เพราะว่ามันคือ judgment นะคะ judgment judgment and justice นะ ซึ่งมาทำคนที่มีศีลสมาธิปัญญาอย่างคุณนะคะ ให้เจ็บช้ำน้ำใจ เขาก็เลยต้องหลุดจากตรงนั้นไม่ได้นะคะ The Chariot นะคะ The Chariot เขาได้แต่วางแผนที่จะกลับเข้ามา วางแผนอย่างเดียว คิดในใจวางแผน แต่ไม่ว่าเขาจะทำงานหนักขนาดไหน เขาก็ไม่สามารถจะลืมเลือนคุณได้เลย นะ ได้แต่วางแผนว่าสักวันฉันจะกลับไป แต่เธอจะให้โอกาสฉันได้หรือไม่ เพราะฉันจะกลับมาแบบ ยากที่จะมาขอร้องอ้อนวอน มันไม่ใช่ นะ จะกลับมาแบบ เฟียสหรือเปล่า เฟียสเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ก็ไม่ได้นะ หรือทำเป็นเอาเงินมาให้ แต่เงินก็น้อยกว่าคุณ ถึงแม้จะมีน้อยกว่าคุณ เขาก็จะพยายามให้ นะ เขาก็จะพยายามให้นะคะ ทั้งๆที่เขารัดเข็มขัดต้องเก็บออม เพราะมันตรงกับ Four of Pentacles นะคะ มันตรงกับ Four of Pentacles เขาก็จะพยายามให้ เห็นไหม สะกิด สะกิด เอามาสะกิดเล็กๆน้อยๆ สะสมไป ให้รู้ว่าฉันก็ไม่ได้ลืมเลือนเธอนะ นะ บางคนยังมีภาระผูกพันเนี่ย เห็นไหม เพราะว่าคิดถึงการที่ให้นะ คุณอย่าไปคิดว่าเขาคิดถึงลูกนะ ไม่ได้เกี่ยวกับลูกเลยนะ จากที่ปอนมา แค่ใบแรกก็18บวกละ แค่ใบแรกเขาก็คุณต้องแซบขึ้นนะ หล่อสวยขึ้นมาก เขาอาจจะคิดถึงความสัมพันธ์ แล้วมันเอาออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงเรื่องบนเตียงด้วยนะ เนี่ย เขาคิดถึงคนเก่าเห็นไหม คนเก่าที่ร่วมเรียงเคียงหมอนกันมา ต้องคบกันมายาวนานแล้วนะ เห็นไหม ตั้งแต่เด็กแล้วที่ความทรงจำในวัยเด็กเขาอาจจะพกรูปคุณไว้ในกระเป๋าสตางค์ อาจจะมีรูปคุณไว้ในมือถือได้นะคะ แล้วก็เอามาดูนะคะ เป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มันคิดถึงอ่ะ นั่นแหละ บางคนอาจจะเคยซื้อตุ๊กตาอะไรให้กันได้นะ ก็คือหลายอย่าง เนี่ย บางคนก็อาจจะ หรือถ้ายังไม่ได้อะไรจากเขา เขาก็จะพยายามแบบว่า ถ้ากลับมาเขาต้องมีให้บ้าง จะได้ไม่ขายขี้หน้าประมาณเนี้ย ทั้งหรือในแต่ละครั้งแต่ละเดือนเขาพยายามให้ทั้งๆที่เขาก็รัดเข็มขัดมากๆเลย เขาต้องเก็บเงินมากๆ เพราะมีหนี้มีสินที่เยอะนะ มี Five of Pentacles แล้ว Five of Pentacles แล้วก็ Four of Pentacles เนาะ เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยมากเลยเนาะ เนี่ย ยังไงมันก็เป็นคุณน่ะ เห็นไหม New Message ถึงจะมีความสัมพันธ์ใหม่แล้ว แต่เขาก็คิดถึงแต่ เห็นไหมเบียร์ที่มันกินแล้วทิ้งไปแล้วหมดไปแล้ว เขาคิดถึงแต่กระป๋องเนี้ย ยังไงมันก็เป็นคุณนะ ยังไงก็เป็นคุณ แต่ยังไงคะ fierce ด้วยความ fierce นะ ที่ว่า7ดาบนะคะ โอ๊ยไม่ใช่7ไม้เท้าสิ แล้วคุณก็มีอะไรที่ป้องกันตัวเองแล้วนะ เขาอาจจะ fierce ว่าคุณไปเยอะ จนคุณมีกำแพงให้เขาแล้ว ไม่ต้องการเขาแล้ว ถ้าเข้ามาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเข้ามาแบบอาจจะปากไม่ดีก็ได้ อาจจะเป็นปากหมาก็ได้นะ คุณต้องไปหาซื้อที่ครอบปากหมาให้เขาหน่อยนะ ถ้าเกิดเข้ามาอาจจะเจอปากอะไรแบบนี้เนาะ นั่นแหละ ก็ยังพูดไม่ดีกับคุณนะ เพราะแต่ในใจคือคนละเบอร์เลยนะ คนละอย่างเลยนะ อยากกลับมา แต่คุณมีกำแพงให้เขาแล้ว แต่กำแพงแค่นี้มันจะกั้นได้ป่ะ จะกั้นได้ไหม เนี่ยวางแผนละ ทางสว่าง The Sun ของเขาก็คือคุณอยู่ตรงโน้นนะ The Sun ของเขาก็คืออยู่ตรงโน้นเห็นไหม บางทีก็คิดนะ เขาเตรียม backpack ละ บางทีเขาก็คิดนะว่าอยากจะกระโจนไปละ แต่ทำยังไงได้เห็นไหม เขาเดินออกมาแล้วนะ Eight of Cups นะ เขาเดินออกมาจากคุณแล้วอะ เขายอมทิ้งถ้วยเพื่อไปค้นหาน้ำพริกถ้วยใหม่ ยอมทิ้งถ้วยนี้เพื่อที่จะไปหาสิ่งที่คิดว่าจะดีกว่าเขามากกว่านะ เขาก็จึงไปเลือกมือที่3ไปร่วมเรียงเคียงหมอนกับมือที่3นะคะ แต่ตอนเนี้ยยังไงเอ่ย โอ้ พอดีมันตรงกับ Six of Cups นะคะ มันตรงกับ Six of Cups แล้วก็1ไม้เท้านะคะ เขาอยากจะมาคุย แต่ตอนเนี้ยเขาอยากจะมาคุยกับคุณแล้วอะ อยากจะมาหาคุณแล้ว อยากจะวนกลับมาแล้วอะ จะทำยังไงนะ อยากจะกลับมาเร็วๆนี้เลย Knight of Swords เห็นไหม อยากจะกลับมาเร็วๆนี้เลยอะ แต่ยังไงพอจะกลับมาตรงกับ Judgment เลยนะ ตรงกับกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอเลยนะจ๊ะ เขาเห็นจะกลับมา เขาก็เห็นคุณอยู่ดีมีความสุขแล้ว คุณไม่ต้องการเขาแล้วนะ คุณไม่ต้องการเขาเลยนะ แล้วก็อีกอย่างออกไปแบบเอาคุณไปพูดไม่ดีด้วยเสียหายๆด้วยนะคะ คุณดูดิอาจจะขายบางท่านอาจจะขายของออนไลน์ก็ขายได้เยอะแยะ หรือมีงานหน้าที่กิจการอะไรก็ดีหมดอ่ะ คืออยู่แบบชิลๆไม่มีเขาไม่ต้องดูแลเขาเนี่ย คุณไม่ต้องดูแลเขา แล้วก็ออกไปไม่ดีด้วย บางทีทะเลาะกันทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย มีปัญหาทั้งครอบครัวเลย คุณอาจจะแตกไปแบบทั้งครอบครัวทั้งเพื่อนเขาอะไรอะแบบคุณไม่เข้าหน้าเลยก็ได้ นะคะ ตอนเนี้ยหรือเขามีปัญหากับครอบครัวคุณได้นะคะ เนี่ยโอ้โหเขาเจ็บหนักมาก10ดาบ ยินดีด้วยนะคะ คนที่ทิ้งคุณไปเขาเจ็บหนักมาก ตอนนี้อาจจะป่วยนะคะ อาจจะป่วย เมื่อก่อนเขาทำให้คุณซึมเศร้าอย่างไร ตอนนี้เขาเจ็บหนักกว่า ขอให้คุณ อยู่ในศีลในธรรมของคุณไปเถิดนะคะ อยู่ในศีลในธรรมของคุณไปเถิด แล้ว คุณจะมีแต่ความโชคดีนะคะ คุณจะมีแต่ความโชคดี คุณอยู่โสดได้แบบสบายๆ มีเงินมีทองใช้นะคะ ไม่ต้องไปทำเพื่อใคร ใครไม่เห็นค่าเรา เราก็ไม่ต้องไปเห็นค่ามันนะคะ เรามีดีในตัวเสมอนะคะ ตอนนี้ให้รู้ไว้ว่าไม่ว่าเขาจะโพสต์หรือไม่โพสต์อะไรยังไง จะ fierce แค่ไหน เขาเจ็บนะคะ เจ็บหนักมาก ตอนนี้อาจจะป่วยเพราะว่าทำงานเยอะ ทำงานหนัก บางทีบางคนก็เกิดอุบัติเหตุนะคะ โอเค ให้คุณ Hermit นะ คุณ มีศีลสมาธิปัญญา ให้คุณทำแบบนี้แล้วคุณจะโชคดีนะ คุณจะโชคดีนะคะ ให้คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิต โดยการที่ไปเข้าทางศีลทางธรรมทางศาสนาคุณแล้วกันนะคะ แล้วคุณจะเจอแต่ความโชคดี เพราะต้องบอกว่าตอนนี้เขาพยายามสงบจิตสงบใจนะ ที่พยายามปรับตัวนะ บางคนก็อาจจะไปทำสมาธิ อาจจะมี plan ไปบวชได้นะ บางคนนะ ทั้งคุณและเขาเลยนะ อาจจะมี plan ไปบวช เพราะว่าโดยเฉพาะเขาที่จะไปบวชเพราะอะไร เพราะชีวิตเขาเฮงซวยมากขึ้น ยิ่งดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนจะดี แต่ว่าสุดท้ายมาก็ไม่ได้ดี เหมือนชีวิตจะเฮงซวยลงนะคะ คนไม่ดี คนเนรคุณคู่ชีวิตไม่มีทางที่จะดีได้ คนที่เนรคุณ คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาไม่มีทางที่จะดีได้ ตลอดรอดฝั่งนะคะ ต้องบอกเลยบางคนถึงได้คิดจะไปบวช เพราะชีวิตจะเร่งสวยๆนะ แต่บางท่านไปบวช แต่ถ้าเป็นบางท่านก็อาจเคยไปบวชมาแล้วที่มารับชมแรนดอมนี้นะคะ ก็ยิ่งไปใหญ่เนาะ ก็คือท่านใดไปบวชก็ขออนุโมทนาบุญ หรือทำบุญทำทาน สวดมนต์ภาวนาทุกวันปอนก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยเช่นกันนะคะ โอเค วันนี้ปอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรก็ทักมาคลิกตรงเพิ่มเติมด้านล่าง แล้วก็คลิกลิงก์เลยไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนไพ่ยิปซีนอกกรอบ by ปอนนะคะ ที่จะสอนอะไรง่ายๆเนาะ ที่แบบ หาประเด็นที่มันจับใจความได้ง่ายเลย ไม่ต้องไปเรียนอะไรยาวเหยียด แล้วก็ แล้วก็จุดเทียนวันพรุ่งนี้นะ ที่ 4 พฤษภาคม 2568 วันคือฤกษ์ดีมากๆนะคะ ความรักการเงินการงานโชคลาภอะไรก็ทักมาแล้วกันค่ะ บูชาแผ่นเงินแผ่นทองเพื่อความสำเร็จเฮงๆปังๆของเราไว้นะคะ พกใส่เคสโทรศัพท์ บูชาไว้บนหิ้ง หรือใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเวลาต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย